ครับในด้านของ สถานการณ์มูลค่าของสินทรัพย์ดิจิทัลในปัจจุบันนะครับก็ต้องอย่างแรกเลยผมคิดว่าแน่นอนว่าก็ต้องดูที่ Bitcoin ก่อนเพราะว่า Bitcoin เนี่ยแทบจะบอกว่าเป็นตัวที่สามารถ dictate ตลาดได้เลยจริงๆคือถ้าเกิด Bitcoin ขึ้นตลาดเอาคอยก็จะคึกคักตามไปด้วยแต่ถ้าเกิด Bitcoin ตกตลาดเอาคอยก็จะตกแถมตกเยอะมากกว่า Bitcoin ด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งหลังจากที่ Bitcoin มัน break all time high เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็คิดรู้สึกว่ามันก็เข้าสู่ short term correction หลังจากที่มัน break all time high ไป ซึ่งถามว่า correction ตรงนี้สำหรับตัวผมก็ยัง มีมุมมอง ที่เป็นบวกกับตัว Bitcoin อยู่นะครับว่ามันน่าจะลงมาทำการ correction ในช่วงสั้นๆแล้วก็จะเพื่อสร้างกำลังที่จะขึ้นต่อแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีการเกิดการ correction มากกว่าที่เราคาดคิดไว้ก็ได้แต่อย่างไร in the worst case นะครับผมมองว่าตัว Bitcoin ไม่น่าจะต่ำกว่า 50,000 แล้วครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต share screen นะครับ เพื่อที่จะอธิบายว่า เหรียญสินทรัพย์ดิจิทัลตัวไหนตอนนี้ที่ผมกำลังสนใจอยู่แล้วเหตุผลเพราะอะไรเราจะได้มา ดูไปว่า มันมีเหตุผลอะไรมาอธิบายในการตัดสินใจของผมครับก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองในตลาดในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าณปัจจุบันนะครับนักลงทุนคริปโตเนี่ยเขาให้มูลค่ากับ เหรียญโปรเจกต์ประเภทที่เป็น infrastructure หรือ layer 1 มากๆซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเรา scope เข้ามาดูเนี่ย เราก็จะเห็นว่า layer 1 หรือว่าเหรียญที่เป็น smart contract platform ที่ มันเป็นโปรเจกต์ที่ให้คนนะครับสามารถมาเขียน smart contract หรือมาสร้าง application on top of blockchain ของเขาได้ เหรียญประเภทนี้ครับจะมีมูลค่าการเติบโตที่สูงมากในปัจจุบันในปีที่ผ่านมา ยกตัวอย่างเช่น Ethereum Solana ที่หลายๆคนมองแล้วรู้สึกว่าเสียดายที่ตกรถไปเพราะว่ามันขึ้นมาแรงมากภายในปีนี้ หรือว่า Avalanche ที่เป็น Smart Contract อีกตัวหนึ่งที่มาแรง Polygon Fantom เหรียญที่ outperform ปีนี้ครับล้วนแล้วจะเป็นเหรียญที่มาจาก Layer 1 Platform ทั้งนั้น คำถามก็คือว่าทำไมคนเขาถึงให้ค่ากับเหรียญประเภทที่เป็น Infrastructure ที่เป็น Smart Contract Platform เหล่านี้คำตอบก็คือเพราะว่า ในโลกของ Blockchain นะครับ แอปพลิเคชันต่างๆที่มาสร้าง on top Blockchain เหล่านี้ครับมันแน่นอนว่ามันจะดึงดูด user ให้เข้ามาใช้งานซึ่งในการใช้งานแอปพลิเคชันเหล่านี้ครับมันจะต้องมีค่าธรรมเนียมที่เราเรียกว่า fee ต่างๆซึ่ง fee ทั้งหมดที่เกิดภายในจากแอปพลิเคชันต่างๆที่สร้าง on top blockchain เหล่านี้ครับ ก็เปรียบเสมือนรายได้ของ blockchain เหล่านี้ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่ามันมี คนมาสร้างแอปพลิเคชันที่เยอะขึ้นแล้วก็มีผู้ใช้ที่เยอะขึ้นเนี่ย revenue ทั้งหมดอ่ะมันก็จะถูกส่งกลับมาที่ตัวที่เป็นแพลตฟอร์มอยู่ดี ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆเราก็จะเหมือนกับว่า แอป Smart Contract Platform เหล่านี้นะครับมันเปรียบเสมือน iOS หรือว่า Google Android ที่เป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมแอปพลิเคชันต่างๆอยู่บนโลกมือถือในตอนนี้ คนก็เลยมองว่าถ้าเกิดสมมติว่าต่อไปเนี่ยบล็อกเชนมันเกิดโตขึ้นจริงๆตัวโปรเจกต์ที่เป็นแพลตฟอร์มเนี่ยจะมีมูลค่าสูงสุดเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆกับ โปรเจกต์ที่รวบรวมโปรเจกต์ย่อยอื่นอยู่บนตัวของมันเองครับ แต่คำถามก็คือแล้วตอนนี้ผมมองว่า Smart Contract Platform ตัวไหนน่าสนใจ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ราคาพุ่งกันเกือบไปหมดแล้ว แต่สำหรับผมมองว่ามันยังมี Smart Contract Platform บางตัวที่ยังมี potential ที่จะโตขึ้นในระยะอันสั้นนี้ครับ ซึ่งผมมองว่า Near Protocol เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจ ทำไมถึงน่าสนใจนะครับหนึ่งก็คือNear Protocol มีนักลงทุนชื่อดังที่มาสนับสนุนโปรเจกต์เหล่านี้อยู่จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็น A16Z ไม่ว่าจะเป็น Multicoin หรือว่า Coinbase Venture แต่อีกอันหนึ่งที่ทำให้น่าสนใจว่าNear Protocol อาจจะมี price movement ที่โตขึ้นในระยะอันสั้นเนี่ยครับ ก็เพราะว่าที่ผ่านเมื่อไม่นานมาเนี้ยเขาเพิ่งประกาศว่าเขาอ่ะจะลงทุน800 ล้านเหรียญให้กับโปรเจกต์ที่จะมาสร้าง แอปพลิเคชัน on top of blockchain ของเขา ซึ่งตรงนี้มันมีความสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเรามองมาในอดีตนะครับ ในอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่า smart contract platform อื่นๆ ที่มีราคาโตแบบก้าวกระโดดในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น Polygon ไม่ว่าจะเป็น Avalanche หรือว่า Fantom เนี่ยหรือว่า Harmony ที่เพิ่งจะทำ all time high ไปไม่นานมานี้ แต่ละคนเนี่ย ราคามันจะเริ่มโตอย่างก้าวกระโดดหลังจากมีการอัดเงินเข้าไปให้กับ developer มาสร้างแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์มของเขา ประมาณว่า พอมันมีคนมาสร้างแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์มของเขาใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ user สามารถเข้ามา interact กับ blockchain ของเขาได้มากขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาเราเห็นว่า Polygon ลงไป 150 ล้าน Avalanche ลงไป 180 ล้าน Fantom ลงไป 370 ล้าน แต่ว่า Near Protocol ซัดไป 800 ล้านครับ นั่นหมายความว่า เงินจำนวนนี้น่าจะดึงดูดนักพัฒนาจำนวนมากให้ขึ้นมาเข้ามาสร้าง Decentralized Application บน Near Protocol จำนวนเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาดูในปัจจุบันเนี่ย ecosystem ของ Near Protocol ก็มีผู้เล่นที่น่าสนใจเข้ามา สร้างแอปพลิเคชัน on top เยอะมาก แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะมาพูดถึงตัว DeFi ซึ่งเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่ดึงดูดผู้ใช้มากที่สุดณตอนนี้ เราก็จะเห็นว่า Aave หรือว่าแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์ม lending protocol ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดณตอนนี้ครับ ก็จะขยายมา Near Protocol เช่นเดียวกัน แล้วก็รวมไปถึง One Inch หรือว่า Maker ที่เป็นเจ้าของเหรียญ stablecoin ที่เป็น decentralized stablecoin ที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้ก็คือ DAI หรือว่าจะเป็น Injective ซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่ น่าสนใจมาก ๆ ที่แพลตฟอร์ม ชื่อดังในโลกของในบน Ethereum นะครับ จะย้ายมาทำ Product บน Near Protocol ด้วย แต่ก็ต้องบอกว่าเพราะว่า Near Protocol นะครับมันสามารถ run EVM ได้ทำให้แอปพลิเคชันที่สร้างบน Ethereum นะครับสามารถ migrate แล้วก็มาสร้างแอปพลิเคชันบน Near Protocol ได้โดยง่ายเหมือนกัน และในทางกลับกันในด้านของ user ครับมันคนที่คุ้นเคยกับการใช้ Ethereum Blockchain แล้วเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าใช้ Near Protocol ก็จะสามารถปรับตัว แล้วก็สามารถเริ่มต้นใช้งาน Near Protocol ได้อย่างง่ายดายเช่นกัน มันก็เลยจะทำให้ entry of barrier เนี่ยครับมันน้อยน้อยมากๆสำหรับคนที่จะ migrate มาใช้ และถ้าเกิดสมมุติเรามาดูการเติบโต อันนี้ ก็คือ number of active user เราก็จะเห็นว่ามันมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง หรือว่าจำนวน address ที่เปิดบน Near Protocol ทั้งหมดนะครับ ก็มีจำนวนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน แน่นอนว่า ในด้านของราคานะครับ ผมว่า คนเขาจะมองว่าเอาคอยต่างๆ มันเปรียบเสมือนสตาร์ทอัพที่เอาบล็อกเชนมาใช้เพื่อที่จะ disrupt มาเพื่อใช้ที่จะ disrupt ตลาดเดิมๆดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ คนทั้งคนทั่วนักลงทุนส่วนใหญ่ให้ค่ามากที่สุดเกี่ยวกับสตาร์ทอัพนะครับ ก็คือจำนวน user ถ้าเราเห็นจำนวน user ที่โตแบบก้าวกระโดดจริงๆเนี่ย มันก็จะสามารถอนุมานได้ว่า เหรียญหรือว่าสตาร์ทอัพตัวนั้นนะครับ เริ่มมี adoption ที่แท้จริง ซึ่งพอเริ่มมี adoption ปุ๊บ แล้วเริ่มเห็นการเติบโตที่ก้าวกระโดดอย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลบวกอย่างมากต่อราคาของโปรเจกต์นั้นๆ หรือว่า product นั้นๆนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมสนใจใน Near Protocol และถ้าเกิดสมมติว่าเรามาดูในด้านของพื้นที่ในการเติบโต เราจะเห็นว่า Near Protocol เนี่ยครับมี market cap อยู่ประมาณ 6.5 billion แต่ในขณะที่Smart Contract แพลตฟอร์มที่เป็นเจ้าตลาดต่างๆ อาจจะเป็น Ethereum หรือว่า Solana ที่มี57 billion หรือว่าที่ใกล้เคียงกว่าหน่อยก็อาจจะเป็น Avalanche ที่มี 13 billion นั่นหมายความว่า Near Protocol นะครับ มี พื้นที่ในการเติบโตพอสมควร ในมุมมองของผมเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาไปเทียบกับ Avalanche หรือ Polygon นั่นหมายความว่า Near Protocol อย่างน้อยน่าจะมีศักยภาพในการเติบโตเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดสมมติเราจะไปเทียบ Market Cap ของ Market Leader ตรงนี้ ครับ สำหรับคนที่จะเข้ามา อยากลงเข้ามาลงทุนในคริปโตนะครับ จะต้องมี การ ศึกษา เกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เราต้องการจะลงทุนก่อนว่าเขาต้องการจะทำอะไร คือต้องบอกว่า ในตลาดปัจจุบันนะครับ มีเหรียญมากกว่า 1,000 กว่าเหรียญ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมาถามตัวเองเราก่อนว่าเราจะเลือกการที่เราจะเลือกลงเหรียญตัวหนึ่งเนี่ยเราจะลงกับเขาเพราะอะไร แล้ว เรามองว่าเหรียญตัวนี้จะมีศักยภาพการเติบโตไปได้สักเท่าไหร่ ต้องมีเป้าที่ชัดเจนครับ แล้วก็ เราไม่ควรที่จะปล่อยตัวให้ หลงไปกับกระแสของการ FOMO นะครับ คือบางทีเราเห็นเหรียญต่างๆ ในตลาดที่มันมีความผันผวนสูงมาก แล้วมันการเติบโต แล้วไม่มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดในช่วงเวลาสั้นๆ เราก็ไม่ควร จะซื้อตามโดยที่ไม่ได้พิจารณาดูก่อนว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ราคามันเติบโตแบบก้าวกระโดด แต่ซื้อตามเข้าไปด้วยความอาจจะแบบความโลภก็ได้หรือว่าความรู้สึกว่าเฮ้ยเราถ้าเกิดสมมติว่ามันกำลังขึ้นนะมันต้องขึ้นต่อ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปในโลกของคริปโตครับ เพราะว่าโลกก็อย่างที่ทราบกันดีว่าตลาดคริปโตมีความผันผวนสูงมาก การที่ราคาขึ้นไปสูงได้มากๆมันก็ตกลงมาได้ เร็วมากๆด้วยเช่นกันครับ ดังนั้นเนี่ย การศึกษาเป็นอะไรที่สำคัญมาก แล้วก็ money management ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากในโลกของคริปโต เราไม่ควรลงทุนอะไรที่เกินตัว โดยเฉพาะการกู้เงินมาใช้ ลงทุนในคริปโตเป็นอะไรที่ผม ควรบอกว่าไม่ควรทำอย่างยิ่ง เพราะว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพลาดในการลงทุนในคริปโตไปเนี่ยแล้วเรากู้เงินมายืมเนี่ยมันการที่เราจะตั้งหลักกลับมา สร้างตัวใหม่จากศูนย์นั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่า นอกจาก ขาดทุนจากการลงทุนไปแล้วยังต้องหาเงินมาใช้หนี้ที่กู้ยืมมาอีกใช่ไหมครับคริปโตเป็นตลาดที่ให้รางวัลกับ คนที่ทำการศึกษามาดีนะครับ คือต้องบอกว่า แน่นอนว่าคริปโตเป็นตลาดใหม่ แล้วก็เป็นเปรียบเสมือนกับการลงทุนในสตาร์ทอัพใน early stage มากๆ แล้วมันเปิดโอกาสให้ คนทุกระดับเข้ามาลงทุน ซึ่งมันแตกต่างจากตลาดหุ้นที่เหมือนกับว่า มันแตกต่างจาก traditional startup ในแง่ที่ว่าคุณจะต้องเป็นกองทุนที่มีชื่อเสียงเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เข้ามาลงทุนในสตาร์ทอัพใน early stage แต่ในคริปโตเนี่ยมันเปิดโอกาสให้คนทุกสถานะเข้ามาลงทุนในสตาร์ทอัพในที่อยู่ในช่วงเติบโตเหล่านี้ได้ แต่แน่นอนว่า ตามสถิติแล้วเนี่ยครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว 90% ของสตาร์ทอัพมัน fail ดังนั้นเนี่ย แน่นอนว่า เราสามารถเข้ามาลงทุนในสตาร์ทอัพได้ แต่ว่ามันไม่ได้รับประกันว่าเราจะเลือกสตาร์ทอัพถูกตัวมันไม่ได้รับประกันว่าเราจะสามารถเลือกสตาร์ทอัพที่จะกลายเป็นยูนิคอร์นได้ ดังนั้นเนี่ยการศึกษาจึงเป็นอะไรที่สำคัญมาก และแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเกิดเลือกถูกตัวจริงๆ และเพราะเราทำการบ้านมาดีเนี่ยตลาดคริปโตจะเป็นตลาดที่ให้รางวัลกับเราได้เยอะมากๆครับ ดังนั้นก็คือ เน้นย้ำว่ายังไงก็คือการศึกษาก็คือสำคัญที่สุดครับ ก่อนที่จะลงทุนในอะไรเราต้องศึกษาจนรู้ว่า โปรเจกต์นั้นเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรแล้วมันมีศักยภาพที่จะเติบโตแค่ไหน มัน make sense ไหมที่จะเอาบล็อกเชนเข้ามาใช้ หรือว่า ถ้าเราศึกษาแล้วเราพบว่าสตาร์ทอัพตัวนั้นเนี่ยมัน ไม่ได้มีศักยภาพจริง แต่ว่าราคามันถูกปั่นขึ้นไปจนสูงมากๆ เราก็ไม่ควรเข้าไป ซื้อตามทีหลัง เพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่เราจะเจ็บตัวได้ครับ ซึ่ง เราไม่ควรที่จะไม่ว่าจะลงทุนอะไรเราก็ควรป้องกันความเสี่ยงจากการขาดทุนครับ